สบายดีสบายดีกันสุขุสุคนสมองสบอนสบายดี
น่ะได้ยินแล้ว
มาพบกันคือเก่า
กับโจน้อย
กับ สมณเณรน้อย ได้ทรงผมใหม่
ให้ปลาลุงเบิ่งทรงผมก่อนลูก สบายดีป้าลุงไหว สบายดีป้าลุง สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรัก รัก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  อ่ะให้ป้าลุงเบิ่งดูลูกทรงผมใหม่จึ๊บจึ๊บ
ทางด้านหลังเด้
จังเก็บเบิ่งด้านหน้าเดี๋ยวมาเบิ่งด้านหลังกันดีกว่า
<laughs> ทางหลังคือไปจากซี่ ฮะ
สั่งก็คือแม่ตัวเองนี่แหละปะลุงเอ้ยตัดให้น้องมวยแหละ เอาตอนเพิ่นนอนปะลุงเอ้ยเลยได้แต่แถวนี้ ทางนี้เพิ่นนอนเต็งไว้
แต่ว่าบ่นอนเพิ่นก็ให้ตัดไปแล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้
เพิ่นก็บ่ได้ดีปานใด
ตีงบ่ได้หยัง
ว่าเพิ่นก็อยากดื้อแหน่ก็เลยบ่กล้าให้ยามมันเอาวันนางหัวเพิ่นไปนำ เป็นได้ลูกทรงผมใหม่มักอยู่บ่ เพราะว่าผมเพิ่นมันก็บางเนาะก็เลยตัดให้มันเกิดใหม่นำมันจังสิได้นะ นะนะนะ คำมันยังไม่ทันได้กินค่ะ
ก็สิได้ ป้อนข้าวลูกชายกันเลยบาดนี้ ข้าวซีแลต ว่าสิปาแล้วเนาะข้าวซีแลตเพราะว่ามันราคาแพง ว่าสิเอาอันจี้ข้าวให้เพิ่นกินแล้วก็ยำป้อนบาดนี้ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็แม่ใหญ่ว่าบ่พึ่ง เพิ่นยังกินบ่ได้ว่าซั่น
ช่าง ลูกหลานกินข้าวจี่บ่ ก็เปิดกันเดี๋ยวนี้กินข้าวนี่ก็ยากยากแล้วเพราะว่าเพิ่นก็ใหญ่ขึ้นไปนำมื้อเลยเนาะ บ่อยากให้เอานอนกินบ่หรือแนวใดเลย น่ะน่ะ แต่อยากลูก ฮะโอ้ยตื่นเด้ ตื่นเด้เฮ้ย ลูกหลานดีใจบ่ลูกได้ทรงผมใหม่ฮะ ดีใจแห้งๆบ่ อย่าเห็นนะนี่ลูก ป้ามือลูกข่อยคือเย็นแท้บัดนี้ อาบน้ำมาฮะ เอาลูกอ่ะ
ต้องมีของเล่น
เอานอนลงนอนลงนอนลงตึม ตึม
คือซั้นก็กินข้าวมันยากเนาะ
ตึม ตึม
<laughs>
ตบตบ
พูนรู้จักตบอีก
โอ้สั่งอะไร <laughs> สั่งได้อะไรโอ้ ตบตบตบแปะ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 อ่ะตบตบตบลูก ตบกองไว้ ตีกอง ในไรพวกเราตีกอง ในไรพวกเราตีกองให้แม่เบิ่ง จี้
ยายก็บ่ทันมาเรือนมาซานอยู่ เมา
มาสองเถื่อไปใหม่พอดีซ้ำลบเลยมื้อนี้นะ
สามลบแล้วว่าซั่นน้องมวยเพิ่นว่า
ไปตอนแรกนี่สิแม่นไปฉีดเบ็ดเด้อ ไปใหม่ก่อนว่ะ
ไปตึกคือเก่า
ไปตึกบ่ บ่ได้มันคือไป
ไปหยกย่อหั่นแหละ
อย่าเรามันถือบ่น้ำขึ้น
ครั้งแรกของปีเนาะเพราะว่า ฝนหากระตก หากันน้ำหากะมา แต่ถ้าฝนตกอีกมื้อแลงนี่รับประกันเลยว่า น้ำบานพังเลย ได้เก็บจิหล่อกันแน่นอนแต่ว่ามื้อนี้บ่ควันเข้าไปบ่ทันเพิ่นเนาะเพิ่นมัน ไปเก็บอันจิหล่ออยู่อีหยังก่อนน้องมวย
เหมือนบ่ได้
ห้วยปลาแดก ก็มาฮู้กันทีหลัง พูน
เด็กบักลอยขยาวเลยลูกเอ้ยแม่สิได้ตัดให้อีกแล้ว
คลิปนี้ก็เป็นป้อนข้าวลูกชายน้องวาคิม
ตอนมื้อแรกนี่เจ้าสินอนรับหรือบ่เพราะว่าเพิ่นสิแงะผมเพิ่นสิคัน
ตัวแสบ
เออลูกอ้าปากแล้วก็กินข้าวน้องลูก อ้าปากแล้วว่า อ้าปากกินข้าวแล้วว่า
กินข้าวกันยาก นี่แหละป้อนข้าวเพิ่นนะต้องได้ใส่แนวล่อคันซั้นก็ บ่กิน
บ่อยากอ้าปากปานใด เริ่มกินขนมเลยเด้อบัดนี้ปะลุงเอ้ยน้องวาคิม ต่อไปนี่ก็สินั่งแฮนมากระโพดแล้ว แม่นบ่ลูก ต่อไปนี่ก็สิแฮนมากระโพดแล้วเขียวสี่เหลี่ยม ตีกองตีกองทึมทึม ตีกองทึมทึมตีกองทึมทึม ตีกองทึมทึม อันนี้นี่ น่ะ แน่ อาบน้ำให้ลูกก่อนเมื่อลูกก็เย็นแล้วดิ เดี๋ยวกินข้าวแล้วต้องสิใส่เสื้อแขนยาวให้เพิ่นเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ หนาวแน่
อากาศหนาวเนาะ
แม่นฝนตก
หากอาบน้ำให้แล้วอาบน้ำให้แล้วแล้วก็มาป้อนข้าว ปกตินะเราสิป้อนข้าวก่อนจะสิอาบน้ำเพราะว่าอันนี้น้องมวยเพิ่นนั้นตัดผม
ตัดผมให้ก็เลยอาบน้ำก่อนเพราะว่า
ให้
มันคันเนาะ
ลูกชายก็เลย
แล้วตัดผมลูกชายแล้วมื้ออื่นก็สิสั่งให้ผัวไปตัดปะลุงเลยบัด
คิวต่อไปก็เป็นบ่าวขวัญแล้วเนาะตัดผม
ยาวแล้วผมมันกินเลือดหมดเลย
พวก
ยังลูก พวกหลาบอกกับปลาลูกบ่ หลาถามปลาลูกบ่ลูกกินข้าวแรงเลยบ่ กินข้าวแรงเลยบ่เนาะ
<laughs> เฮ็ดหยังอะนะ
กินข้าวแรงกันได้บ่เนาะ คนขี้ดื้อนี่กินก่อนหมู่แล้วได้ ตัดผมนั่นเห็นคือบ่ควันบ่ เพราะว่าบ่ควันน่ะแต่ยังน้อยนะปลอมตัวเป็นผัก ปลอมตัวเป็นตัวหน่อยเป็นหลักกินกล้วยเขาเจ้า อะไรวะ พวกหลานนี่สิบ่ลักและกินกล้วยนะลูก เขาหาหลักขนมหรอเลย อ้าปาก
ตอนนี้ ข้าวก็40,000
เป็นเงินไทยเด้
ถ้าเป็นเงินบาทเป็นเงินบาทก็สิประมาณ100 บาทเนาะเป็นเงินบาทก็100 บาทสำหรับข้าว แต่นมเป็นเงินบาทนี่200แม่นบ่น้องมวย
แม่
200 บาท
บ่เห็นซองกลัวบ่บอก เพราะมัน97
200 กว่าบาท พ่อใหญ่ หาก็มาแต่ไสนะ
ใบมะกรูด
แต่ใบมะกรูดว่าซั่น
ใส่ต้ม
แต่รุ่นร้านน้องมวยอันที่ได้หาขวบกันเลยรุ่นนั้นเขานั้น กล่องละ200 200ตอนนั้นก็50,000กีบ
แม่นเพราะว่าเงินช่วงนี้มันเป็นเงินลาวเรามันสิเฟ้อเนาะ เงินเฟ้อ แต่ว่าเงินไทยเพิ่นนี่สิคงที่ 100เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ45หรือว่า50,000พู้นแหละ แต่ก่อน50,000นี่มันก็สิเป็น200แต่คราวแต่กี้ แต่ก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ ก็สิเพิ่มขึ้นตามขนาดมันหั้นแหละ ข้าวนี่ก็สิเพิ่มขนาดขึ้นอีกให้ลูกชาย อ้าวคือเบิดอีกแล้วข้าวคือนมอะนะ
นุ่มตัวนั้น
เบิดอีกแล้ว
ลูกดึม
<laughs> โอ้ยตัวแสบเอ้ย
บ่หายได้ลูกบ่หายได้บ่หายได้บ่หายได้บ่หาย
อีละ
บ่หายบ่ดื้อบ่ดื้อเด้
บ่อายปลาลุงบ่ ให้บ่อายปลาลุงบ่ เฮ็ดหยังนะ บ่ อีหล่าบ่อายปะลุงบ่
อายุแต่ยังแอบบ่ลูก
กินข้าวแล้วแหละนอนเด้อลูกเด้อ เด้อค่ำเด้อ เออ โอ้ย
โอ้ยบอกได้ใส่พังบ่ลูก นอนขอชินอนเด่นซื่อๆเด้บ่ลูก แล้วก็บ่นอนรับเร็ว อะไร นั่นๆๆๆว่าบ่ได้แห่งเหตุ คนนี่ยังหยอกก็เป็นนี่นะนี่ อะลูกอะ
หยอกก็เป็นน้องวาคิมนะ
ตะอาตึงตึง ตะอาตึงตึง
หลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะ
ตะอาตึงตึง
โถ่
ตะอาตึงตึง ตะอาตึงตึงเป็นไห้ได้ดิ ตะอาตึงตึง
โอ้เห็นยังนะ เห็นยังลูกปลาดุงเหลื่อมตาได้นี่
เต้นไอ้นางเต้น สบายดีนะ
เฮ็ดอีสางอะนะ ดื้อแท้เหรอ คือดื้อแท้
สบายดีป้าลุง นะสบายดีป้าลุงปะจ๊ะ
สมณเณรน้อยนี่
สบายดี จ้ะ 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 อ๋อมันก็น่า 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 อ๋อมันก็น่า
เอาเลยปะลุงวันนี้ก็สุมาพักคนแล้ว บ่าวขวัญก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้แหละปะลุงเอ้ย <laughs> เพิ่นอารมณ์บ่ดี น้องวาคิมอารมณ์บ่ดีเพิ่น <laughs> พบกันโอกาสหน้าปะลุงเอ้ยสบายดี